ที่การโควิดตัวโควิดที่มีเขาทนมีโควิดหรือเปล่า
อ๋อที่ตรวจโควิดเหรอคะลูก
ไม่ใช่
ปล่อยมันออกไปกันไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องยุ่งกับมัน
ก็มันโควิดที่มีถ้าใครมีโควิดมันก็จะตูดชูเอาไปแล้วโควิดก็ไปมันแบบแต่อยู่ที่นอกโลกเลย
อ่ะแล้วมันทำงานยังไงมาบอกแม่สิครับ ทำงานยังไงคะครั้งแรกครั้งแรกคือยังไงคะ
ทำงานแบบนี้ดูโควิดที่ใครมีโควิดได้
อ้าว อ๋อตรงนี้คือเครื่องตรวจโควิดตรงนี้คือตรวจเจอเจอยังคะอ๋อตรงนี้คือปิดปิดปิดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันก็จะตรวจโควิดได้ที่ใครมีโควิด
อ๋อถ้าตรวจแล้วทำไงคะ อืมบุญรอดออกไปก่อน
เดี๋ยวมัน
ยังไงต่อคะลูก
ปิว ปิว เห็นอยู่ที่นี้ไหม
รูมันคืออะไรคะรูเพื่อ
เอาไว้ดูดโควิด
อ๋อเอาไว้ดูดโควิดจ้ะแล้วยังไงต่อลูก
และมีไว้โปรดให้โควิดมันออกมา
อ๋อดูดแล้วโควิดมันจะออกมาแล้วมันจะออกไปไหนคะลูก
มันจะออกไปที่นอกจอ
อ๋อมันต้องออกไปที่นอกโลกเลยอ๋ออ๋อต้องมาทางนี้โอเคโอเค
มาอีกนะถ้าดันมัน
อ๋อนี่ไงข้างในโอ้ยเจ็บไหมลูก
ถ้าไหน
ตรงไหนคะ
มีเอาไว้อันนี้ตอนที่โควิดนี้ออกมาเราต้องใช้นี้ให้โควิด มันออกมาเลย
อ๋อโควิดมันจะออกมาทางนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ถ้ามีนี้มันจะ
อืม
ทำแบบนี้
อ๋อ
แล้วโควิดมันได้ออกไป ส่วนนอกตัวโควิดหายใจไม่ออกเลย
อ๋อฮะ
ยัง
แล้วยังไงอีกคะ แล้วยังไง
อันนี้เอาไว้ทำอาเปตอน
เอาไว้ทำอะไรนะลูก
อันนี้เอาไว้ทำฮาเปที่
สเปรย์สเปรย์
ฮาเปทำให้โตอันนี้ทำเปมันดีมากแล้วมันจะตาเห็นโควิดได้ง่ายๆแล้วมันจะฉีดใส่โควิดโดยมันโดน และโควิดจะตาโดนโควิดเลย
อ๋อโควิดจะโดนสเปรย์จากตรงนี้เหรอคะที่สเปรย์มันจะพุ่งจากตรงนี้เหรอคะ
ใช่
อืม
มันขึ้นมาต่ออันนี้ตอนอันนี้มันโดด
แล้วไงต่อคะ
ฮาเป มันจะฉีดใส่โควิดเลย
สเปรย์ก็ฉีดใส่โควิดเลย
ยังไง
แล้วโควิดก็ตายไหมคะลูก
ตายเลยเพราะว่ามันถูกฮาเปแปลกๆมันถูกฮาเปที่ตอนโควิดนี่ให้โควิดมันออกมายักโควิดจะตายอยู่เพราะว่าโควิดนี้มันเหม็นมาก
ไหนไหน สเปรย์แปลกๆคืออะไรลูก อ๋อสเปรย์มันเหม็นด้วยเหรอคะ
ใช่ ดีในทางที่ของหนู
ความคิดของหนูเหรอมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยค่ะคนเก่ง โห